สวัสดีครับลุงวีจาก VTOY Studio ครับ คลิปนี้ลุงวีจะมาแกะ pokemon ไทยนะครับ หามิวนะจ๊ะ โอเค
ซองกันเลยซองกันเลย สุ่มสดจากร้านนะ
ระวังตัดหัวการนะเว้ย กา
<laughs> ไม่หัวครับอ่ะ ชอบฝั่งนี้ฝั่งนี้สูงดี สูงเลยสูง นั่นนะครับ
ดูดิจะหมาจะครบทีมไหม
ขอเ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 อสักใบหนึ่งวะ
<laughs> เอเอมานี่เฮนะ
ก็ได้อยู่5,000อ่ะ ไม่ใช่ ฝั่งเนี้ยผมชอบฝั่งนี้
เมื่อกี้ 2R ฮะ
2R เอ้ยอ่ะมีเอเอมีนี่ 2R ตัวหนึ่งหมา โล่งอันนี้โล่งเลย นี่โล่งโต้งเลย
เดี๋ยวแยกไอ้ที่เป็น R 3R ขึ้นไปอ่ะ แล้วเดี๋ยวรวมจะได้ถ่ายทีเดียว
อืม มิวไปไหนวะ มิวที่หายไป
เฮ้ย
โอ้โห นี่จั่วเน่าออกเลย
จั่วเอาแต่ไม่ที่ไม่ใช่ 3R
หาเทรนเนอร์ไงหาเทรนเนอร์ใช่
ตกลงบล็อกใครกันแน่วะเนี่ย
ม็อกตะเบีย
<laughs>
ถ้าไม่เปิดถ้าไม่ออกนี่แสดงว่ามันน่าจะต้องมีอะไรซ่อนเร้นอยู่มิวมันเป็น
อ๋อมิวอาจจะมาท้ายสุดก็ได้
mystic ไง มันเป็น mystic ไง มันลึกลับไง
นะ
ไม่ใช่
อ๋อแหล
แร่ธรรมดา นี่เขาบอกให้เราหา <laughs> ให้เราหามิวแล้วมิวไปไหนวะ
3R ยังไม่ออกอ่ะ
ไม่ได้จับซองอะเปิดสุ่มมาแล้วมาแล้วไอ้เชี่ย
<laughs> กระรอก 3R ด้วยนี่หรือ SR
3R ไป 3R
อ๋อ 3R ใช่ไหมโอเคยังเหลือ SR ลุ้น SR
ยังเหลือ R 3R อีกใบนึงเหลือมิวอีกใบนึง มิว V Max ไหม
ไม่แต่ถ้ามันกระรอกนี่กลัวกระรอก2ตัวมากเลย
อันนี้ไม่ใช่อันนี้เหลือ SR กับมิว เจเนเซกก็ยังดีวะเจเนเซกมันแพงอยู่ ไอ้มิวมาแล้วเฮ้ยโอเคโอเคโอเคมิวธรรมดามิวธรรมดา
มิวโอเคมิวธรรมดาโอเคอันนี้ SR ไอ้
หาเดียว
2R เออ
ไอ้ 2R แสดงว่ามันต้องมาคู่กันเว้ยกับมิว
ไม่แน่ไม่แน่ไอ้กระรอกเนี่ยมาแล้วน่ากลัวมากเลยนะกระรอกกับหมาเนี่ย
ไม่มันต้องมากับมิวเว้ยมิวเล็กต้องมากับมิวใหญ่ เอา alternate art มา
นะมาละ
เฮ้ย
เจเนซิกเอ้ยเอามาแล้วเอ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 
เอไอ้เหี้ย เอไอ้เหี้ย เอไอ้เหี้ย
เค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 
คุ้มแล้วว่ะ
<laughs>
อยากได้ด้วยไหมเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ของแก
ไม่เคยเปิดได้เอเลย
<laughs> นั่นเด
อันนี้น่าจะ พันก็
เดี๋ยวนะ
จะค่าบล็อกแล้ว
<laughs>
มิวน่าจะนี่น่าจะมามิวตัวแล้วก็จบละแล้วก็
แหม ถ้าได้มิวเออีกนี่จะเฮมาก
ไม่มีแล้วไอ้บ้ามันออกไปแล้ว
<laughs>
เดี๋ยว น่าจะอยู่ฝั่งนี้นะ เฮ้ยมันไม่ออกอะไรดีๆเลยนะมันจะตัดจะหมดอยู่แล้วนะ
ก็ดีออกท้ายๆอ่ะจะได้ลุ้นโคตร
อันนี้น่าจะของดีแล้วเพราะว่ามันเหลืออีก4ซองอ่ะ1 2 3 4 5 6 7 4ใน7อ่ะ
ๆอ่า อ่า
เอ้ยไม่3ใน7ครึ่งหนึ่งละ อันนี้อะไรก็ออกดีๆละอันเนี้ยตรงเนี้ย
เฮีย
จบละจบละ แล้วตะเบียได้ละอันนี้บล็อกตะเบียรอดละ
โอเคโอเคอ่ะเดี๋ยวเอาไปให้หมดไปให้หมดไปให้หมด
แล้วมาเนี่ย1 2 3 4 5เหลืออีก2 2
อ๋อหรือไม่ต้องก็ได้เออแค่นี้ก็ได้มั้ง
แล้วแต่เอามาล่ะไม่รู้เพราะเหลือแค่
เออพอละเออ
RR ไง
อ่าก็พอละเอองั้นแค่นี้โอเคจบจ้า